เมนูใหม่ล่าสุดของโดนัทเจ้าไหนอร่อยที่สุด เริ่มที่มิสเตอร์โดนัท
อันไหนเป็นเมนูใหม่ล่าสุดอะครับ อันนี้ อ่าไม่ละครับอันแรกกับมิสเตอร์โดนเมนูใหม่มาเป็นโดนัทแป้งคุโมมุคุมากับแป้งคุมาโมโตะเห็นหลายเจ้าเขารีวิวแล้วน่า นี่รสอะไรไม่รู้ รสกาแฟ white chocolate ตัวแป้งแต่ละอันนะเขาจะมีไส้เป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบแป้งนุ่มละลายในปากเก้าเต็มสิบเลย
ต่อมากับดังกิ้น
เหลือเมนูใหม่ล่าสุดไหม ไม่เหลือแล้ว อ่าดังกินโดนัทโดนัทเบลเยียมช็อกโกแลต first bite อ่า อันนี้ผมเฉยๆนะมันก็เหมือนโดนัททั่วไปให้ห้าพอ
สุดท้ายกับคริสปี้ครีม
อันนู้น อันนี้ สุดท้ายกับ Krispy Kreme จริงๆ มันเป็นเซตช็อกโกแลต KitKat นะ แต่ว่ามันหมด cookie and cream แป้ง Krispy Kreme โคตรอร่อย อีกอันหยิบมาเป็นครีมวานิลา อืม อร่อยมาก อร่อย KitKat มันหมดผมเลยให้คะแนนไม่ได้ ผู้ชนะคือมิสเตอร์โดนัทแป้งคุโมมิทุกคนสงสัยไหมว่า